สวัสดีครับ สวัสดีคนผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้พามาชมรถหกล้อนะฮะ ตัวนี้เป็น หกล้อยางใหญ่นะครับ หกล้อใหญ่อยู่จังหวัดจันทร์นะครับผม ตัวนี้เพิ่งทำออกมาใหม่นะฮะ เพิ่งทำออกมาใหม่นะครับผม ตัวนี้เป็น Isuzu Forward นะครับ FTR 240 แรงม้านะฮะ นี่นะครับผมสวยงามนะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทร ลูกพี่ไว้ให้นะครับผมท่านใดที่สนใจ หกล้อนะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ติดต่อ เข้ามาสอบถามได้นะฮะ นะครับผม สีสวยมากนะฮะ <laughs> ก็สีแล้วแต่เราชอบนะครับ เราสั่งทำได้นะฮะ ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบนะฮะการแต่ง รูปทรงแบบนี้ ก็ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะฮะ นะครับผม ส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยว คุยกับทาง ลูกพี่เลยนะฮะเจ้าของรถนะครับเจ้าของอูนะฮะ อันนี้เขามีคนจองแล้วนะครับผมแต่ทีนี้อยากจะถ่ายรีวิวให้ พี่ๆเพื่อนๆใน YouTube นะครับได้ชมกัน นะฮะ สวยนะครับสวยมากเลยนะฮะ กระบะก็ประมาณ3เมตร
สามอย่าง
3เมตร80นะครับ กว้างประมาณ2เมตรนะฮะ ยางหน้ายางเรเดียน 1,100นะครับ
ทีนี้เปิดดูยัง แต่ฮะ
ยางหลังยางพันนะฮะ
ดีป่ะ
โอ้โหข้างในยังใหม่อยู่เลยอะ ข้างในใหม่มากนะฮะ ข้างในนี่อันนี้เอาเพิ่งเอามาถึงเมื่อกี้นะครับผม ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เช็ดเลยนะฮะอู้ข้างในใหม่มากเลย ใหม่นะครับข้างในใหม่
ดี
6 เกียร์ 7 เกียร์ถอยหลัง
ฮะ
อู้ใหม่มากเลยคันนี้
ได้
นะครับ โคตรใหม่อ่ะ
นี่เราเก็บสีไว้ในห้องเลย
โช
นี่เหรอ แรงอีก ถอยเปล่า
เดี๋ยวอุปกรณ์แต่งนิดหน่อย
มีแต่งครับ อะไรแต่งซื้อใหม่ หรือกุรุต
อันนี้กระบะยาวเท่าไหร่ยอด
3 เมตร 8
3 เมตร 8กว้าง
กว่าจำไม่ได้
2 เมตรถึงไหม2 เมตร ยังใหม่อยู่เลยนะคันนี้ ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
8,000 โลคันนี้
คันนี้เหรอเป็นรถอะไรมาก่อน
รถ น้ำของบริษัทอะไร
อ๋อรถน้ำนะครับ
รถดับเพลิง
8,000 โลเองอ่ะ เอารถน้ำไปทำนะครับเป็น6 ล้อโอ้สวยมากคันนี้นะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงนะฮะ โอ้ใหม่มากนะฮะคันนี้นะฮะ ใครที่ซื้อไปนี่แต่มีคนจองแล้วนะครับผมมีคนจองแล้วนะฮะ เพราะว่ามีคนจองลูกพี่เขาถึงจะทำนะฮะ อันนี้ซื้อรถน้ำไปทำนะครับเมื่อก่อนเป็นรถน้ำ รถแค่ 8,000 โลนะฮะ สวยมากนะครับคันนี้ ดูยางไม้6 เส้นนะฮะไปที่อู่เขาจัดมาให้ ตัวนี้เป็น8 น็อต8 น็อต1 2 3 4 5 6 7 8 น็อตนะครับ เป็นตัวเก่าครับตัว10ตัวรุ่นใหม่จะเป็น10 น็อตเบรกแห้ง ตัวนี้ธรรมดาครับตัวเก่า กระบะ3 เมตร 8กว้าง2 เมตร ครับ สวยมาก
มันมีของใครวะ
อันนี้เจ้าของนะครับ เสียพี่ ยินดีกับเสียพี่ด้วยนะฮะ ไปเด้อไปเด้อไปลองหน่อย เดินหน้าก่อนนะถอยชนมอเตอร์ไซค์นะ
ถอยหลังก่อนเนอะถอยหลังไปเกียร์สองเราเหมือนเดิมเหมือนในกาป่ะ เดี๋ยวถอยหลัง ถอยหลังก่อนนะ
เฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์เก็บไว้ก่อนดิ มันไม่มีเบรกมือนะ
เก็บไว้หน่อย
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ไม่เก็บก่อน
นี่ไฟแดง เหลือติดฟิล์ม ติดเครื่องเสียง นี่เครื่องเสียงมันเดิมมันพังไปแล้ว สวยมากคันนี้ ยังกับรถใหม่เลย เวียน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 นี่ ดูในรูปอะ เงางาม ตุ๊กตามิชลิน3 ตัวนะฮะ จะของลองนะครับเสียพี ยังใหม่อยู่นะครับงึกงักงัก
นิ่มเลยเว้ย
นี่ไหม เกียร์ยังแน่นอยู่เลยเกียร์
เออ
ใหม่อยู่8,000 โลเองอ่ะก็ยังไม่เก่าอ่ะดูใหม่มากอ่ะ เนี่ยเช็ดล้างอะไร ยอดเลย ทีเนี้ย
ไม่ไปหรอกเดี๋ยว
<laughs> ไปแต่เนี่ยร้านบล็อกเนี่ยไปขึ้นไปข้างบนก็ได้ปั๊มน้ำมันนะ
ได้ได้
โล่งๆนะ ใส่สัก6 เกียร์ก่อน เข้ามือหน่อย ซื้อมาได้วิ่งดินนะครับผมเอาไว้ทุกทุเรียนนะฮะ
เฮ้ย
<laughs> รถกระบะทุกไม่ไหวทุเรียนเยอะเหลือเกิน
ก็ได้นี่หว่า ไม่เคยขับเลยเนี่ยครั้งแรก
โอ้มันจะยากอะไรรถนี่รถใหญ่ขับง่ายกว่ารถเล็กอีกนะมันสูงอ่ะเนี่ยมองเห็นหมดเลยเนี่ยเห็นไหมกระจกก็ใหญ่
อืม
แต่ทีนี้เราครั้งแรกมันก็เป็นงี้แหละมันชินอ่ะเดี๋ยวก็ชิน ไม่เกินวันเนี่ยแต่ชินแล้วอย่าประมาทเพราะว่าคนที่ขับชินรถแล้วชอบประมาทคนที่หัดรถใหม่ๆเนี่ย
ใช่
แรกๆจะระวังเฮ้ยงักพอเริ่มจะเก่งเริ่มจะชินรถเอาประมาทอาจจะเป็นอย่างนั้น
<laughs>
เริ่มเฟี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ย
อุ้ยเหี้ย
มือใหม่อยู่ <laughs> สายว่า ตรงๆเลยนะ
เกียร์แม่งยังแน่นอยู่เลยเว้ย
แน่นเลยเกียร์แน่นเลย เดี๋ยวเลยปั๊มเอากลับรถที่ปั๊มกลับมา ปีอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แน่ใจเหมือนกันเลยไม่ได้ถามเขาเลยเนี่ยเอาก็เอาเลย
แต่ก็ ยังใหม่อยู่อะเอาได้ช่วงลงช่วงล่างโอเคเลยนะขับทรงโบเซียจำเลยนะ
อืม
รถใหม่อยู่ ใหม่ไวคันเหลืองอีกคันเหลืองที่รอบที่แล้วอ่ะ
อืม
อันนั้นยัง ต้องยกน้ำดูก่อนดู อันนี้สีที่เราสั่งแบบนี้เหรอ
เขาจัดมาให้เลย
อ๋อเขาจัดมาให้ นึกว่าสั่งแบบนี้ได้สั่งแต่สีสั่งได้เราชอบแบบไหนก็สั่งได้ เบรกดีอะจืด สึกเด้อ รถพ่วงล้างรถกันนะฮะ รถหล่อจอดวันนี้ฝนตกนะครับผม ตกทำงานบ่ได้ รถพ่วงทำได้อยู่โดยนี้เขาเพิ่งมาล้างตอนเย็นเนี่ยมั้ง นู่นตัวแรงจอดอยู่นะครับฮีโน่500ที่ลงในคลิปบ่อยๆนะครับ มันตัดสับระเบิด เอามาแล้วก็ remap หน่อย
อืม
remap หน่อย มาดูยังหล่อ
เกียร์แม่งยังแน่นอยู่เลยอ่ะแน่นตึ๊บเลยอะ
ฟิล์มใส เสียงเครื่องนิ่มมากเหมือนรถใหม่ไม่มีเสียงคลอกแคลกคลอกแคลกเลย
อืม
เสียงนิ่มมากเสียงท่อแน่นอะเสียงแน่นอะ แต่คันนี้นี่ติดจองแล้วนะครับผมนี่เจ้าของขับเองนะฮะ เพราะว่าที่ถ่ายนี่คือถ่ายให้ดูนะฮะท่านใดที่สนใจนะครับผม อยากได้รถบรรทุก6ล้อใหญ่รูปทรงแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีคนสั่งถึงจะทำนะครับเดี๋ยวให้เบอร์ลูกพี่ไปนะฮะเดี๋ยว เบอร์แปะไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ มีอีกหลายคันนะครับผม ราคาก็ประมาณล้านหน่อยๆนะฮะ รูปทรงแบบนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน พร้อมวิ่งดิ้นนะฮะพร้อมหาตังค์ หาเงินหาทองเข้าบ้าน จอดกันระนาวนะครับฝนตก2วันติดนะฮะตั้งแต่เช้าเย็นๆ นี่ เรียบร้อยยกดำดูไหม วางละ
จุดดำยังไงอะ
โลก นี่นะครับกระบะ กำลังดีนะครับกระบะไม่สวยนะฮะอันนี้กุทึบให้นะครับ กระบะ3 เมตร 8กว้าง2 เมตรนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็ก กำลังดี นี่กันหมา ดูคัสซีครับ คัสซีสวยมากนะครับผม ใหม่มากครับเนี่ย อันนี้เอามายังไม่ได้ล้างนะครับผม เกียร์ก็ใหม่นะครับ ดูตรา Isuzu ยังอยู่ โอ้เครื่องใหม่กริบ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะถ้าเกิดล้างนี่สวยกว่านี้อีก
หืม
โอ้แค่นี้จะให้ไหลไปไหนสองข้างแล้วนะ ไหลก็สุดยอดแล้วแหละ
เกียร์แม่งแน่นอยู่เลยดีกว่าเนาะ แน่นตึบเลยอะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดที่สนใจเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรลูกพี่ไว้ให้นะครับผม ท่านที่สนใจรถ6ล้อใหญ่ เอาไปวิ่งดินวิ่งหินวิ่งทรายนะครับ สนใจก็เดี๋ยวติดต่อเบอร์มานะฮะ ลงเบอร์ไว้ให้นะครับผมงูยางใหม่6เส้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ